ค่ะจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิทยาเขตตรังค่ะ
สวัสดีครับ
ก็นำมาโชว์ผลงาน
จาวิส หุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะ ผลงานของนักศึกษาทีมดงยาง ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ใช้เวลาในการคิดค้นและพัฒนาไม่ต่ำกว่า 10 ปี จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศระดับประเทศถึง 2 ปีซ้อน อันดับ 3 จากรายการ Japan Open และอันดับ 11 ชิงแชมป์โลกณประเทศเนเธอร์แลนด์ เบื้องหลังความสำเร็จนี้มีจุดเริ่มต้นจากรองศาสตราจารย์ดร.พฤทธิกร สมิตไมตรี อาจารย์หนุ่มผู้ชื่นชอบการประดิษฐ์หุ่นยนต์เป็นชีวิตจิตใจ เจ้าของรางวัลอาจารย์ตัวอย่างรุ่นใหม่ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประจำปีพุทธศักราช 2557 คอยเป็นพี่เลี้ยงช่วยบ่มเพาะให้คำปรึกษา เมื่อปี 2539 ขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นสาขาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หันไปแสวงหาความมั่นคงในภาคเอกชน แต่อาจารย์พฤทธิกรกลับเลือกมาสอนหนังสือ ทั้งด้วยเหตุผลทางครอบครัวและโอกาสที่มหาวิทยาลัยหยิบยื่นให้
บ้านผมอยู่ที่นี่ คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่อำเภอนาทวี แล้วก็เราก็อยากจะดูแลท่านอยู่ใกล้ๆเนี้ยเลยสมัยนั้นเศรษฐกิจรุ่งเรืองครับ คนจบวิศวะ ไปทำงานเอกชนกันหมด ไม่มีคนมาเป็นอาจารย์เลย เขาก็เลยรับอาจารย์ปริญญาตรีอยู่ เราก็ไม่ได้เห็นว่าทำงานมหาวิทยาลัยมันจะปิดโอกาสหรือว่าอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นเองเนี่ยทุนการศึกษาในระดับ โทเอกต่างประเทศเนี่ยรัฐบาลก็มีให้ ก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้พัฒนาตัวเอง
กลับมาสอนนักศึกษาอีกครั้งหลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกา ประสบการณ์จากงานสอน สอนอาจารย์พฤทธิกรว่า วิธีการสอนแบบเดิมๆไม่สามารถพัฒนานักศึกษาได้เต็มศักยภาพ
ครั้งแรกเลยผมจำได้โอ้โหสอนเสร็จเหงื่อแตกเต็มไปหมดเลยครับ มันก็ตื่นเต้นก็ตามภาษาตอนแรกผมก็สอนเหมือนสอนเลคเชอร์อธิบายในห้องปกติธรรมดานะครับ ก็คือมีบทเรียนเรียนตามบทเรียนนี้นะเรียนเสร็จก็ทบทวนทบทวนแล้วก็สอบ แต่พอหลังๆมาเนี่ยเหมือนดูจะไม่ได้ผล คือเด็กๆก็จะฟังในห้องเสร็จกลับไปลืมท่องสอบตามข้อสอบเก่าสอบเสร็จลืมอีกจบไป จับอะไรไม่ได้เลย
แต่ด้วยวิธีการสอนที่บูรณาการทฤษฎีกับการปฏิบัติเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์จึงไม่ใช่เพียงวิชาการที่นักศึกษาได้รับ มากกว่านั้นคือการปลูกฝังกระบวนการคิดและลงมือทำ ซึ่งจะติดตัวชั่วชีวิต
ได้เทคนิคนี้มาอาจารย์กับอาจารย์ชาวต่างประเทศที่เข้ามาร่วมสอนกับเรา เราให้ งานผมเรียกโปรเจกต์หนึ่ง class project เนี่ยครับ งานโครงงานในชั้นเรียนเนี่ยอันหนึ่งตอนต้นเทอม แล้วบอกให้เขาออกแบบคิดออกแบบแนวทางแก้ปัญหานั้น จากนั้นก็ลงมือทำประดิษฐ์กันนำเสนองานก็ฝึกการนำเสนอก็ฝึกการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจจากนั้นเราก็วิจารณ์งานผลัดกันถามให้เพื่อนถามผลัดกันเรียนรู้แล้วเราก็คอยไกด์เขาอยู่รอบนอก พอสุดเทอมเนี่ย ตอนที่ผมเริ่มอาจจะอยู่หน้าห้องแต่พอท้ายเทอมเนี่ยไม่ใช่ผมแล้วผมไปอยู่หลังห้องเขานำเสนอกันเองสิ่งที่เขาดูก็คือดูผลงานที่เขานำเสนอว่ามันทำงานได้ไหม ก็กลายเป็นเด็กมุ่งความสนใจไปที่งานที่เขาทำ เราก็รู้สึกว่าเด็กได้รับการเรียนรู้แล้วพอจบไปเนี่ยไอ้สิ่งที่ติดตัวเข้าไปคือกระบวนการการเรียนรู้แล้วก็ฝึกตนเอง
และกว่าจะปรากฏเป็นภาพความสำเร็จของหุ่นยนต์จาวิสในวันนี้ นอกเหนือจากรู้จริงในศาสตร์ที่ศึกษารวมถึงเชี่ยวชาญในงานวิจัยแล้ว อาจารย์พฤทธิกรยังเป็นกำลังสำคัญในการเคี่ยวกรำนักศึกษา จากไม่มั่นใจ ค่อยๆเก่งขึ้น เก่งขึ้น จากรุ่นพี่ถึงรุ่นน้อง ส่งผ่านต่อกันไม่สิ้นสุด
ในสมัยนั้นเนี่ยเด็กต่างจังหวัดไม่มีความมั่นใจเลยในการที่จะ ไปร่วมแข่งกับเด็กกรุงเทพโอ้ยเด็กกรุงเทพนะมันมีเครื่องมือพร้อมนะความรู้มันก็เก่ง แรกๆเราก็ไปอย่างนั้นแหละครับไปเพื่อเรียนรู้ก่อนเห็นก่อนพอไปกลับมาแพ้บ้าง อะไรบ้างแต่ว่ารุ่นถัดไปเขาก็มาอีกแล้วก็พยายามสอน จนมันมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ เขาชอบเขาไปแล้วเขาเกิดได้ที่3ของประเทศมา จากรุ่นนั้นรุ่นเดียวมันก็ถ่ายทอดลงไปเรื่อยๆพอนี่ไปอีกได้ที่3อีก ปีถัดไปได้ที่2อีกก็เตรียมตัวกันไปรู้ว่าเดี๋ยวต้องมีแข่งอันนี้เดี๋ยวจะสอนกันไปนะสอนไปเขาก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆมันจนดันจากที่3ที่2กลายเป็นที่1พอที่1เนี่ยมันก็เริ่มเหมือนจุดติดเวลาเราทำงานกับนักศึกษาสอนนักศึกษาเนี่ยเราจะมองนิสัยเขาก่อนว่าเฮ้ยนิสัยบุคลิกเขาเป็นยังไงเราจะสอนให้เขาพัฒนาในตามศักยภาพที่เขามีได้แบบไหนบ้างก็จากคนที่พูดเก่งๆมาทำงานนำเสนอ เราคนชอบงานประดิษฐ์เก่งๆก็ไปทำสร้างงานประดิษฐ์ออกมา คนที่อยู่ตรงกลางก็ต้องทำอธิบายได้ทั้งด้านเทคนิคแล้วก็นำเสนอแต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนต้องเรียนรู้ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็ให้เขาแลกเปลี่ยนกันเอง เราก็จะมองเห็นว่าหลังจากที่เขาสอนกันเองทำกันเองแล้วเนี่ยพอเขามีความมั่นใจถึงระดับหนึ่งเนี่ยเขาจะไปสอนรุ่นน้องต่อ เราก็จะเป็นการถ่ายทอดจากพี่สู่น้องไปเรื่อยๆแล้วก็ ตอนแรกเราเหนื่อยหน่อยนะครับก็คือต้องประสานด้านนู้นด้านนี้แต่พอทุกอย่างมันพร้อมเนี่ยเขาถ่ายทอดให้น้องจากนั้นน้องก็จะกลายเป็นพี่แล้วก็สอนให้ต่อไปเรื่อยๆ
และนี่ก็คือแบบอย่างของอาจารย์ตัวอย่างรุ่นใหม่ ที่ทำงานด้วยความสุข ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคล แต่คือรางวัลของสงขลานครินทร์ สังคมและประเทศชาตินั่นเอง
ผมว่าทำงานให้มีความสุขมากกว่าครับแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อพัฒนาตัวเองถึงระดับหนึ่งเราก็จะมองเห็นแล้วล่ะว่าเอ้ย ตัวเองอย่างเดียวคงจะไม่ดีพัฒนา มันไม่ใช่ มันไม่มีพลังมากคนคนเดียวเราก็ต้องพัฒนาทีมงานพัฒนา เพื่อนร่วมงานพัฒนารุ่นน้องรุ่นต่อๆไปที่มันจะเป็นกำลังเสริมกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ จากนั้นเนี่ย ก็จะมีแต่คนที่จะช่วยส่งเสริม ทีมบริหารคณะของมหาลัยของภาควิชาทีมสนับสนุนของหน่วยงานของภาควิชาต่างๆเนี่ยเขาก็รู้แล้วเราทำเพื่อนักศึกษา ต่างคนก็ต่างมาช่วยแล้วก็พยายามกันเต็มที่เพื่อให้ผลงานออกมาดีผลงานที่ออกมาก็คือผลงานของภาควิชาของคณะของมหาวิทยาลัยและเด็กที่จบไปก็คือกำลังที่พัฒนาประเทศ